ไหนไปดิ
เขาให้ไปหาแม่ แล้วแม่อยู่
ก็ไป
หาเฮ้ยใน
ไหนอะ
แม่อยู่ไหน
นี้อะไรอ่ะ
เออเข้าไปดิ
เห็นเหรอทำไมมืดอ่ะ
อันนี้มันล็อกอ่ะ
ต้องเปิดต้องเปิด
เอ้ยเราไม่เล่นตอนเช้ากันเหรอ
เราเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
แม่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
พอดีน้าเงินจะมาขอยืมตังค์แม่อะ
ไอ้เชี่ยน่ากลัวไปเลยเราได้ไหม
แม่จะให้หรือเปล่าล่ะ
โอ้ย ไม่โว้ย
เฮ้ยไม่เว้ย
ฝากบอกน้ามึงไว้เลยนะ
โอ้ยทำดีมากอ่ะ
ว่าถ้าไม่คืนของเก่าภายในวันพรุ่งนี้
เออจริง
มันเจอกูบุกบ้านแน่
<laughs> โอเคครับแม่ เดี๋ยว ผมบอกนะแกให้
ขอเสือกหน่อยแล้วกัน เปิดเลยเอ้ยมันปิด
Go back to the main house ป่ะป่ะป่ะ
ก็ เอา เราปิดปิดก่อน
อ้าวเมื่อกี้เปิดประตูไม่ใช่เหรอ
ไม่ปิดเอง
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ย
แสงแสงแสงเป็นอะไร แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนกันน่ะไปไหนอ่ะ
พี่ช่วยแสงเองแสงแสง
เอ้ย
บอกแล้วนะ ไปแล้ว
ไปไหนออกไปไหนพี่ผักกาด
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
พี่ผักกาดไปไหน
เล่นตอนเช้าดีกว่าไหม ตอนเช้าก็ได้นะ
ไม่ออกมาแล้วเลิฟ
อะไรอ่ะ
โอ้ยน่ากลัว กลัวจริงนะเนี่ย
อืม อืม
เฮ้ยเฮียทำไมมันน่ากลัวจังวะ
อืมอืม
พี่ว่าเราเล่นอย่างอื่นกันเลยเลิฟ
มันไม่เห็นน่ากลัวเลย
เล่นตอนเช้าดีกว่า
เอ้ยเล่นอันนี้เล่นอันนี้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 เข้ามาเข้ามา
ไหนไหนไหน
เร็วเร็วมาเร็ว
ไหน
พี่ว่าอันเนี้ยเหมาะกับเราสุดแล้ว
ไหนไหนไหน ไหนหว่า
เออ เดี๋ยวพี่เชิญเดี๋ยวพี่เชิญเลิฟ
โอเค
มันจะไหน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 อะไร
เดี๋ยวพี่เชิญ
เห็นละเห็นละ
พี่เชิญเลิฟละ
มันเชิญได้ด้วยเหรอ
ได้
ได้
เลิฟเข้ามายังอ่ะ
เข้ามาแล้ว ไหนกด ชื่อพี่ผักกาดอันแรก
กดเพย์เหรอ ชื่อพี่ประกาศล็อกอ่ะ
อ้าวไม่เปิดอ๋ออ่าเอาใหม่เอาใหม่เปิดเลย
กดเพย์
อ่ะได้ละ
แป๊บหนึ่ง
อ่ะแล้วมีคนคืน
เอ้ยทำไมมีสี่คน
มีเฟิร์นเข้ามา
เอ้ยเอ้ย เตะเตะเตะออกไป
โอ้เตะได้ด้วย
ใช่ไหม
ใจร้าย
มันมีเสียง
เฟิร์นเข้ามาอีกอะ
เฮ้ยออกไป ไอ้เฟิร์น
เฟิร์นไม่มีเพื่อนเฟิร์นอยากเล่นด้วย
เข้ามาทำไม โอ้เสียเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยเนาะ
เอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรนะ อ๋อนี่ไงต่อตัวกันเลยต่อตัวเลิฟเลิฟเดินขึ้นมาหาพี่ เลิฟไปอีกดิเพื่อนขึ้นไม่ได้ เอ๊ะ
ไงต่อ
เฟิร์นเฟิร์นไม่มาเฟิร์น เอาเฟิร์นไปไหนแล้ววะ
เฟิร์นออกไปแล้วมั้ง
เฟิร์นออก
ออกไปแล้วออกไปแล้ว เฮ้ย
อืม
หรือว่ามันเป็นตัวนี่หรือเปล่าตัวไฟอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวลองลงไป
เอ้ย อ่ะเริ่มลอง
ตัวไฟ
<laughs> ตัวไฟ
ตัวไฟอะไรตัวไฟ
ใช่ปะไม่รู้อ่ะใช่ใช่
เริ่มลองเริ่มเอ้ยดันดันไม่
ใช่
อ่ะเริ่มลอง
ใช่
ใช่หรอ
ใช่ใช่นี่ไง อ้าวไม่
<chuckles>
บ้า
ใช่
ใช่ <chuckles> เลิฟ
ไม่ใช่ ไม่มันต้องต่อตัวกันเอาใหม่เอาใหม่
อ้าว
นี่นี่อ่ะเดี๋ยวพี่จะอยู่บนสุดไปกันก่อนเลย
เอ้ยนายอย่าดัน
อืม
เดินไปอีกดิไหนเดินไปอีก อีกอีก เออ เฮ้ยพี่เกือบถึงแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
<chuckles>
มาเดี๋ยวอยู่ล่างสุดเดี๋ยวอยู่ล่างสุด
เกือบอะนะ ไหนอยู่นิ่งๆหน่อยไหนเออ
เออ
ได้แล้วเว้ย
แล้วไปไง
แล้วไงต่อ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยง่ายอยู่นะอันนี้แหละที่เหมาะกับเราไม่ใช่อันแบบเมื่อกี้
อ่ะ เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยแป๊บนึงพี่ต้องอยู่ก่อนเพราะว่าพี่
เอ้ย
คนแรกเออเฮ้ยขยับมาขยับมา
ไปไปไป เฮ้ยไหนไหน
เฮ้ยไหน
อันนี้ไง
ไหน
นายเหยียบนายเหยียบโอเคนายเหยียบแล้ว
อ๋อ
<chuckles>
เฮ้ยเหมาะกับเรานะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อันแบบเมื่อกี้ นี่ไง
ฮะ อ๋อดัน
เฮ้ยมันง่ายไปปะ
ง่ายมาก
อาจจะเป็นเพราะเราเก่งก็ได้นะ
จริงเราเก่ง
อืม
เอ้ย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันต้องทีละคนแป๊บนึงนะ
ปุ๊ อ๋อ
มาดิ โอ๊ย ไปกันเลย
มามาเดี๋ยวไปก่อน เอ้ย
<chuckles> โอเคไปเลย
มันจะมีปูปู
เฮ้ยดันทำไมล่ะ
เฮ้
ไหน
ยเอาไป
ไม่ได้ดันตัวสีฟ้าน่ะดูดิ
เอ้ย
อ่ะ
ปู
เดี๋ยวเพิ่งนะทีละคนทีละคน
อ่ะ
มาดิ
อ่ะมันจะเป็นตามจังหวะไหน
อ่ะ
เออ
<chuckles> โคตรเซียนอ่ะ
เลิฟสู้ๆเลิฟ ต่างจากอันเมื่อกี้มากอันเมื่อกี้ไม่ไหววะ เฮ้ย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 ขึ้นมาเลย อืม ให้เราว่าเก่งอยู่เลยเนี่ย
โอ้ easy อ่ะ
มันง่ายไปปะ มีแบบยากกว่านี้ปะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราต้องหลบเราต้องหลบ
ว้าว
<laughs> รู้ด้วยเหรอ
ก็ว่ามันทำมาทำไมวะ
อ่ะหลบไง
เฮ้ยพี่หลบไป
เอ้ย
เราช้าๆเราหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
พี่
เฮ้ยทำไม
ไปกัด
ต้องกดตัว
หัว
S S S
ตัว S
อ๋อ
เอาเด้งทำไม
ไหนอะ S เฮ้ยไหน
เลิฟมาดันทำไมล่ะ
ไปเร็ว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 
อุ๊ย
เอ้ยไหน
อ้าวแล้วใครไปโดน
เอา
<chuckles> เลิฟไปโดนทำไมอะ
เอ้ยเอส
เอสเอส
ง่ายเป็นไงล่ะ ง่ายชะมัด
ไหนหาปุ่ม S อยู่เหรอ
อืม
ลบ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 
เฮ้ยเอสเอส
ลบลบ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันใช่เหรอเลิฟพี่ว่ามันไม่ได้ปุ่มเอสนะมันแค่ต้องตกตรงร่องเว้ย
เฮ้ย
มันต้องตกตรง
อ้าว
ใช่ใช่หนูก็ว่าเอ้า
ร่อง ไม่ใช่เหรอ
ต่อ <chuckles>
ไปเร็ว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 
มันจะกระโดดทำไมล่ะให้มันชนกันทำไม
เอ้ยอะไรอ่ะมาเบียด พี่ประกาศ
มีคนไม่ลงลง
ทำไมมันยากจังวะ เฮ้ย
เฮ้ย
อยากให้ตกตรงร่องเนี่ย
มันต้องใช้ความสามัคคี
พี่ลงแล้วพี่ลงแล้วพี่ลงแล้ว
เอ้ยหนูลงไม่ได้
อ้าว <chuckles> เฮ้ย10 รอบแล้วนะตรงเนี้ย
พี่ ขอลงช่องแรก เราไปทีละช่องไหม พี่ว่ามันอาจจะ work กว่า
ไปทีละช่อง
แป๊บนึงทำไมพี่ไม่ลง
หนูไม่ลงอ่ะ
อ้าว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  <chuckles>
ไหนไปเร็วเกินดิมันมองไม่เห็นเว้ย
<chuckles>
ไหนพี่ประกาศ
เออ
โอ้ยยากแล้วว่าทำไมมันยากจังทำไม
อ้าว <chuckles>
เฮ้ย
ใครกั้นหายใจอะ
แค่ คิดถึงแบบเมื่อกี้ก็กลัวแล้ว
พี่ประกาศ
เฮ้ยทำไมไม่ลงอ่ะพี่ไม่ลงวะทำไมพี่ไม่ลง
เฮ้ย
หรือพี่ต้องเปลี่ยนมาใช้ เออเหนื่อยแล้ววะ
พี่ผักกาดไม่ลง
หนูก็ไม่ลง
เออพี่ลงแหละ
ให้มัน
อ่ะพี่ลงแหละพี่ลงแหละ
ตรงร่องเห็นไหม
พี่ลงแหละ
ใช่ใช่มันต้องตรงร่องมันจะลงเอง ใช่ใช่ใช่
เราต้องค่อยๆ เฮ้ยทุกคนใจเย็น
ไหนไหนเป็นอะไร
เลยเลย เลยแล้วดู <chuckles> เขาเพื่อนยัง
ไปละ
มันกี่ล้านรอบเอ้า
ไม่ตามมาแล้ว
ไวจัง
ใครเป็นอะไรอะ
เนี่ยโอ๊ยมันต่อตัวมันต่อตัวไหน
เอ้ยไหน
<chuckles> ไม่รู้ทำอะไรเลย <chuckles>
skip level ทันปะ
เฮ้ยใครเบียด
เหนื่อยแล้วว่าไอ้ได้อะไรแบบเนี้ย
ไหน ไหน
ก็เธอเองนั่นแหละ <chuckles>
เลิกละ
เลิฟโดน
เหนื่อยแล้วอ่ะ
อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ <chuckles>
ไม่ต้องเล่นละเชื่อพี่
มันสับสนน่ะเราเป็นตัวไหนก็ไม่รู้
เอาพี่ลงช่องแรกแล้ว ลงช่องแรก เลิฟเป็นสีแดงเลิฟ
โอเค ไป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  ไหนอย่าดันดิ
ไปแล้ว
เลิฟ
<chuckles>
เฮ้ยเราเกือบได้แล้วทุกคนใจเย็นใจเย็น
หนูพยายามแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไหน ไหนแย่งช่องวะ
มันลงก่อนน่ะเห็นไหมล่ะ <chuckles>
เฮ้ยทำ
<laughs>
พี่ไปไวๆเลยแล้วกัน
เอ้ยมันมีเวลาด้วยเหรอ นี
เฮ้อ
่
เอาใหม่
ไหนเวลาไหนเวลา
เห็นมันอะไรเสียงอะไรไม่รู้ พี่ประกาศพี่ประกาศไหน
เอ๊ะ มีคนลุ้นเลยอะ มันจะหมดยังอ่ะเอ้ยหมดแล้ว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  มาเร็วมาเร็ว
ไหนไหนไอ
ตาย11รอบ
ตาย11
แต่อ่านง่ายนี่เงียบไปหมดเลยอะ
ชิวอะ
<chuckles>
ง่ายกว่าอันเมื่อกี้ อันนี้คืออะไร คืออะไรอ่ะ
โกโกวา อ๋อ
อ๋อ
อ้าวใครดันไอตัวสีฟ้าฟ้าเนี่ย
เฮ้ย ห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบ
จะไปถึงไม่ตู้สีฟ้าไปหลังเพื่อนเลย
ไอตัวสีฟ้าฟ้านี่มันชอบดันจังเลย
เสียใจว่ะ
เออชอบจังเลยแป๊บนึงนะ
เอ้ยไอตัว
แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย
<laughs> ยังไม่ได้กดคีย์บอร์ดเลยปล่อยคีย์บอร์ดอยู่เนี่ยยังไม่ได้เดินเลย
อะไรกัน
ไปละ
เคยเดินยัง
ทีละคนทีละคน
ก่อนเลย
ขึ้นมาหน่อยดิ อ่ะพี่รอดแล้ว
เอ้ยมันลงไปข้างล่างหรือเปล่า
อ่ะ
ใช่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 
เออมาลงข้างล่าง ไม่มีอะไรยาก
ทำไม
จะ
เท่าอัน
ตาย
ตายหนึ่ง
นั้นแล้ว อะไรอ่ะ อืมโอ้ย
อ้าว
อ้าว
แบบไหม เราต้องต่อตัวกัน อย่าดันเด้ออย่าดันเด้ออย่าดันเด้อไอ้สีฟ้าขึ้นมาดิ
เจ๊
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
อ้าว
อ๋อมันโดดได้เลยมันไม่ต้องต่อตัว
อุ้ยไวจุง
อืมอืม
ไม่เก็บเหรียญนะ เฮ้ยอืม
อ้าว อ๋อ
นี่มันต้องเก็บให้ครบปะ เราต้องแบ่งกันเก็บ
โอ้ easy
ทำไมไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นทุกคนเอาแบบไหนเอายังอ่ะเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
อุ้ย เราขยับมาเอาแบบไหน
เฮ้ยสีแดงรักเพื่อนอ่ะ
ไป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  ไหน
เฮ้ย
ไหน ทำทำไม
มันดึงไปอ่ะ น่าเห็นไหมล่ะ <chuckles>
เอาแบบไหนเราจะไปทีละขั้นอ่ะหยุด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 อย่าเพิ่ง
เออ
อย่าเพิ่งไปดิไปดิ
แล้วใครไป
เอ้ยพี่ว่าเอาใหม่เอาใหม่เราไปพร้อมกันเลยอ่ะมา
โอเคไปไป
แล้วนะสามสี่ไปกระโดดกระโดดกระโดด
ไปไปไป
ไอตัวสีแดงมันชนไม่ได้อะไรตัวสีแดงตัวสีแดงตัวสีแดง
ไปเลย
ไอตัวสีแดงอะมันไม่เดินไม่
เฮ้ยน้องอย่างงอแงน้อง
ริง
อืม
เฮ้ยพี่นับจังหวะเออ
แต่มันยากอย่าง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนอ่ะ
อ่ะ
โอ้ โอ้ นายอย่าเพิ่งเดินดิเลิฟต้องอยู่ตรงกลางว่ะ อ๋อ
อ่ะเราไปกันทีละคนโอเคไหม
อ่ะมามา
อ่ะไป
อ่ะ
มามา
อ่ะ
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 ไหนไปดิโอ๊ยตกทำไมเนี่ยไหน
อ่ะ
อย่าดึงอย่าดึง ไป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 ต่อไปต่อ
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องไปแบบทีละคนอ่ะมา
อ่ะ ไป
อ่ะ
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 ไหนไป
อ่ะ
อันทำไมล่ะ
เออ ไม่ใช่มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ไปใช่ป่ะแล้วก็เลิฟไปแล้วก็ไหนไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลิฟแบบไปหน้าไปกลับอ่ะ
อ่าโอเคโอเคได้
งงไหม มามา เราต้องผ่านแล้วแหละอ่ะเลิฟไป
เออแบบมัน
ไหน
อ่ะ
เออ
แล้ว แล้วพี่ก็ไปอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เออ เอ้ย
อ่ะใครไปอ่ะ
ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
จะถึงแล้วจะถึง จะไม่ไปต่ออะไรล่ะเฮ้ย
ใครทำ อ่ะไป
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่ต่ออ่ะ
อ่ะ ไปไป
อ่ะ
เออเออ
เอ้ ยใครมันดัน
แล้วก็
จะได้ไหมวันเนี้ยไอ้ด่านอะไรแบบเนี้ย
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยพี่เอง พี่ต้องขึ้นยังไงอะ
ขึ้นไม่ได้ต้อง
ต้องเริ่มไหม มาพี่ตั้งใจละ
อ่ะแล้วเราไม่มาตรงนี้อ่ะ
อ่ะลืมลืมลืม
เออ
เป็นหนึ่งนะ
อ่ะ
สมาธิ เออ
อ่ะ
เริ่มมาเริ่มมา เออ
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ขยับหน่อย เดี๋ยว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 
ได้
<chuckles> ใคร
เอ้ยใจเย็นๆใครใจร้อน
<chuckles> หมวกสีเขียวอ่ะ สีเขียวใจร้อนดูดิ
อ่ะพี่รอตรง
สีเขียว
ไปไปไป
นี้ตรงนี้
อ่ะ
เริ่มขยับหน้าหน่อย อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เหนื่อยวะ
แล้วตู่ทำไมอ่ะ
อ่ะพี่รอนะพี่รอตรงนี้นะ
อ่ะเล็บเล็บ
อ่ะหนูไปหนูไป
โอเค
อ่า
อ่ะ
อ่ะรอนะเฮ้ยเลิฟเลิ
อ่ะเหรอ
ไอ้เล็บ
ฟเลิฟ
ใจเย็นเล็บใจเย็นเล็บปล่อยคีย์บอร์ด
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเลิฟเลิฟมาเลิฟมาเลิฟมาเอออ่ะ
อ่ะไปไป
เล็บ อ่ะ
ขยับหน้าหน่อยลูกเอออ่ะไปต่อไปต่อ
อ่ะ
อ่ะไปไป
อ่ะเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเลิฟไม่ใช่เลิฟอยู่นี่
ไอ้ ไอ้สีแดงสีแดงไอ้สีแดงปล่อยคีย์บอร์ดเลยสีแดงอ่ะ
โอ้ย พี่เหนื่อยแล้วอ่ะ อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้สบายหน่อย
รู้ได้ไง
ไม่รู้
<chuckles> เอาไปทีละคนเลยอ่ะ
สบายหน่อย
นี่มันต้องขึ้นไปกดสีเหลือง
เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไป
มันเกิดอะไรขึ้นอ๋อประตูเหรอ
แล้วไงต่อ
อืม
ฮะ พี่เองแหละ
อืม
อ่ะให้สีฟ้าไปบ้างเหรอ
เออสีฟ้าไป
ไอ้ต่อตัวตรงนี้ได้เลย ไอ้สีแดงขึ้นไป อืม
อ่ะแป๊บนึงเอาใหม่สีแดงขึ้นไปอ่ะ
อ่ะ เอ้ย
เอ้ย
ใครทำ
อ่ะอ่ะไปไปไป ให้เลิฟไปให้เลิฟไป สีฟ้าเดินดิน้อง
รอ รอผู้ให้จังหวะอยู่ครับ
เอ้ยมันมี
อ๋อโอเค
เอ้ย
เอออะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
เราต้องไปอีกเหรอ <chuckles>
อ้าว <coughs> เกิดอะไรขึ้น มาเดี๋ยวหนูขึ้นเดี๋ยวหนูขึ้นอะ
ไม่ไม่
อะไร
เอ้ยนายอย่าดันดิ
ยังไม่
อ่ะมาพี่เอง
น่าเห็นไหมพี่ประกาศมันมีขาวๆอ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะไหน
อ่าไหนโอเคแล้วโอเค
มันมีขาวๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อคือข้างบนใช่ไหม
โอเค โอเค
เอาไปดิ
โอเค
ไม่อ่ะมันเป็นเหมือนทางเปิดประตูแบบ
ไม่ใช่มัน
เขาได้
มัน
ไม่
มีรูปหัวเราะอะ
น่าจะพอ
ใช่เหรอ
มันน่าจะพอเฉยๆเออมันต้องขึ้นไปข้างบนอีกปุ่มหนึ่ง
อืม มันหลอก
เอาไปไปไปอ่ะขึ้นไป อ่ะ
อ้าว
พี่เองแหละ พี่กระโดดติดคือ
<chuckles> เมื่อกี้ไม่ได้เห็นกระโดดนะ
ไปได้ไป
โอเค อย่าลืมกด spacebar
เนี่ยมันต้องต่อตรงนี้ เออ
มันมีสีเหลืองๆอีก
ใช่ใช่ใช่เลิฟต้องขึ้นไปโอเค
อ๋อนี่ไง
แล้วเลิฟก็ลงมา
ไป
เฮ้ย ค่อยไปอย่างเงี้ย
อันนี้คืออะไร
ไม่นะดูง่ายจัง
อุตส่าห์เมมแล้วนะ
<chuckles> มีใคร มีคนเก่งไหมเมื่อกี้เราก็ตก เฮ้ย
ไปไหนอย่าดันดิไหน
เอ้ยไหนไหน
ไหนโอ้ไหนโอ
ดันกันอะโอ้โห
โ
้
ดันกัน
ห
โอ้
อะเหมือน
ชีวิตโอ้
โอ้
เฮ้ยอย่า
อะไรไม่มีใครทำอะไรไหน
ไปก่อนเลย
อะไรอะไรไม่มีใครทำ
เลย
เหรอ
อะไร
เออ
เฮ้ยทำไมมัน
ไป
ไม่มันไกลยังไง
เออ
นี่ไงเนี่ยเอ้ย
ว้ายถึงแล้ว
เฮ้ย
ไอ้
หุ่นจอดึงเอ้ยดึงต่อ
ถูกจอดึง
นี่1 นาทีนะด่านเนี้ย อืม มันมี shop ด้วยเหรอ อ๋อ
แป๊บนึงนะ กลับไป
อ่ะมีกาชา
ไปแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไร
เฮ้ยมันยิงต้องคอยกระโดด
ไหนกระโดด
นะ
ไหนมายัง
นายนิ่งอยู่อ่ะ
ไหนไหม
ไม่ใช่นายดูกาชาอยู่โอเคนายมาละ
อะไรนะ
กระโดดนะกระโดด
อ่ะ <chuckles>
อุ้ย
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้ไหน
เฮ้ย ทำไมต้องเดินกลับหลังอ่ะแบบ
ไปได้แล้วได้แล้ว
เอ้ย
น่ากลัวจัง เฮ้ยอันนี้ทำอะไร
อันนี้ลงไปเหรอ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ ไอ้ ไอ้ ช่วยดันหน่อยดิ มันไม่ไปอ่ะ
เอ้ยมันต้องขึ้นบนต้องขึ้นบน
ไม่มันต้องขึ้นมันต้องขึ้น
เราวิ่งข้างล่างทำไมอ่ะ
<laughs> ก็เห็นทางง่ายกว่า
เออ อุ้ย พี่เองแหละ โอ๊ย
ใครไม่
<chuckles> แป๊บนึงนะ
เลยไม่ช่วยตัวสีเขียวเลยดิ
ขอตั้งโอ๊ย
ลองเป็นจังหวะดูเดินกระโดด เออ
<chuckles> เดินไม่ได้
เริ่มเข้าประตูดีกว่าไหมเราจะได้หน้าจอใหญ่ๆเลย
อ่ะได้ได้ จะได้มุมกว้าง
ดูสีเขียวคนเดียวอะ
เอออันนี้แหละอันนี้แหละ
อ๋อที่มุมกล้อง
<chuckles> สักที อืม
ผมไปเต้นเกือบ
อืม
ๆอีกละ
ที
เฮ้ยมันมีไม้อะไรอ่ะ
อ้าวไอ้นี่ไง
อ๋อเนี่ย
ไอ้โดดทำไมล่ะโดดทำไม
ต้องให้นายไป ไม่ไหนนายต้องเป็นคนไปไง อ่ะไป
อ่ะใคร
แต่คนต้องมา
ไป
ใครไปใครไป
กระโดดอ่ะ มันเห็นไหมไม้ดำๆอ่ะมันโดนแล้วมันต้องกระโดดหลบด้วยได้นะ
ใช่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  นี่ไง
ไอ้เลิฟแล้วยังเก็บไม่หมดประตูจะเปิดได้ไงล่ะปะโถ
นี่นี่อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เลิฟจะดันทำไมเอ้า
เออเอ้ยไปซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ไม่ไม่ไม่ ซ้ายซ้ายคือทางไหน
โอเคเอาขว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 า โอเคขวากระโดดกระโดดลงมาหน่อย
เลิฟ จะขึ้นหรือจะลง
เออเอาไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยขึ้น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  โอเคลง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  ลงหน่อยลงหน่อยอีก2 เมตรอะ
เอ้ย
ไหน
ขอลงหน่อยดิทำไมมัน
อะ
ลงไงอ่ะ
ไม่ลง
ลงไงอะกระโดดเหรอ
เลิฟกระโดดดิ
ไม่
โอเคกระโดดเด้ง
อ่า
กระโดด
เออนั่นแหละกระโดดเด้ง
โอเคโอเค อ่าไป
โอเ
โอเค
ไปไป
ค เหนื่อยอะ
เอ้า บอกเลยไกลอ่ะมองไม่เห็นด้วย ไอ้มองไม่เห็น
ก็ขึ้นมาดิ มันก็ยังไม่
อันนั้นมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น ไอ้ตัวแดงอ่ะ
นี่ไง
ลงมาก่อนมองไม่เห็น
โอ้ย โอ้โห
มองไม่เห็นเลย
ขึ้นมาดิน้อง
ไปไงนะ โดดเหรอ
ลงมาโอ้โห นาย
มันไปยังไงอ่ะ
เดินมาเลย
โดดลงมาสิ
เอ้า มองไม่ ไอ้ด่านนี้มันไม่ผ่านมองไม่เห็นน่ะลงมารับก่อนได้ไหมล่ะ
ไป อ่ะเนี่ยลงมาดิ
เห็นยัง
โอเค
โอ้โห สุดยอดอะ เนี่ยไหนแค่เดินลงมา ไปดิไปดิ
ไหน
เดินเดินตรงมาเดินตรงมา
เดิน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 ไปเลย ไม่เนี่ยเดินเดินอย่างเงี้ย
ไป
แค่แบบเออ
อ่ะโอเค
เอ้า
ระวังตรงนี้เด้อ
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนดีดีไหน
ตรงนี้
เฮ้ยประตูข้างหน้าแล้ว
เฮ้ย
เออ
โอเคไปก่อนเลย อืม
2 นาที มาเดี๋ยวเก็บบนให้
โอเค
เอ้ยมันมีเวลาด้วยอ่ะ
มันมีเวลาด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
ใช่
โอ้ยง่าย
ไวมาก
10 วิ ใช่
เฮ้ยมีเวลามีเวลาเออ
เออ
อืม
เฮ้ยไหนทำไมชอบดันเนี่ยฮะไปก่อนเลยไป
อืม
เฮ้ยขอโทษ เฮ้ย
ไม่ โอ้โห
งงอ่ะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ตัวเขียว
อันน่ะ
ไหน
น้อง
เอ้า
เอางี้ตัวฟ้าก่อน
เอาไปไปไป อ่ะไปไปใครไปก่อน
ไปดิ
อันน่ะ
ตัวฟ้าเฮ้ย
ตัวเขียวเขียวไม่บอกเองอะ อ่ะ อ่ะ
เย้
โหตายเจ็ด คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อห้ามขยับ
อ๋อ
เลิฟ
<laughs>
มันมีกี่ด่านอะ
แล้วอ๋อชอบเป็นสกินเฉย
แป๊บนึง
เฮ้ย4 ทุ่มแล้วอ่ะ เออ
ไปนอนไหม
ต้อง ใช่
ใช่ ก็ต้อง
พี่ออกอะ
<chuckles>